ห้าข้อสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เป็นหนึ่งในสงครามที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาล ไม่เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของยุคสงครามสมัยใหม่ แต่ยังเป็นต้นเหตุของการล่มสลายของจักรวรรดิ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและความโหดร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และนี่คือ ห้า ข้อสำคัญเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่คุณต้องรู้ หนึ่ง สงครามที่เริ่มจากเหตุการณ์ลอบสังหาร สงครามโลกครั้งที่หนึ่งหรือมหาสงคราม เป็นหนึ่งในความขัดแย้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ จุดเริ่มต้นมาจากเหตุการณ์ลอบสังหารที่เมืองซาราเยโว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ อาร์คดยุคฟรานซ์ เฟอร์ดินานด์ มกุฎราชกุมารแห่งออสเตรียฮังการี และพระชายาโซฟี ถูกลอบสังหารโดยกราฟิโลฟรินซิป นักชาตินิยมชาวเซอร์เบีย สมาชิกของกลุ่มแบล็คแฮนด์ที่ต้องการปลดปล่อยบอสเนียจากออสเตรียฮังการี เหตุการณ์นี้ทำให้ความขัดแย้งระหว่างออสเตรียฮังการีและเซอร์เบียทวีความรุนแรง จักรวรรดิออสเตรียฮังการีได้ยื่นคำขาดให้เซอร์เบียปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เข้มงวด แต่เมื่อเซอร์เบียปฏิเสธบางข้อ ออสเตรียฮังการีจึงประกาศสงครามกับเซอร์เบียในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ สงครามที่เริ่มต้นจากสองชาติกลับลุกลามอย่างรวดเร็วเพราะระบบพันธมิตร โดยเยอรมนีสนับสนุนออสเตรียฮังการีและประกาศสงครามกับรัสเซียซึ่งเป็นพันธมิตรของเซอร์เบียในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม เยอรมนีได้ประกาศสงครามกับฝรั่งเศสในวันที่ สาม สิงหาคมและบุกเบลเยียม ส่วนอังกฤษประกาศสงครามกับเยอรมนีในวันที่ สี่ สิงหาคม เพื่อปกป้องอธิปไตยของเบลเยียม ภายในไม่กี่สัปดาห์ ยุโรปทั้งหมดเข้าสู่สงคราม การต่อสู้ลามไปถึงแอฟริกา ตะวันออกกลางและมหาสมุทรแปซิฟิก กลายเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่กินเวลาถึง สี่ ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ไปจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และฆ่าชีวิตผู้คนนับสิบล้าน เหตุการณ์ลอบสังหารครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าเหตุการณ์เพียงเล็กน้อยสามารถจุดชนวนให้เกิดสงครามใหญ่ ระบบพันธมิตรทำให้เกิดความขัดแย้งลุกลามอย่างรวดเร็ว สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายมหาอำนาจกลาง คือเยอรมนี ออสเตรียฮังการี และจักรวรรดิออตโตมัน นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบ รวมถึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง สอง เทคโนโลยีและอาวุธใหม่เปลี่ยนแนวทางการรบ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นเวทีของการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงแนวทางการรบอย่างสิ้นเชิง อาวุธใหม่เหล่านี้ส่งผลให้สงครามยืดเยื้อและสร้างความสูญเสียอย่างมหาศาล อาวุธสำคัญที่เปลี่ยนโฉมสงครามได้แก่ ปืนกล อาวุธอัตโนมัติเช่นแม็กซิมกัน สามารถยิงกระสุนได้หลายร้อยนัดต่อนาที ทำให้สนามรบกลายเป็นพื้นที่อันตราย กองกำลังที่พยายามบุกแนวศัตรูมักถูกสังหารก่อนจะเข้าถึงเป้าหมาย รถถัง อังกฤษเป็นชาติแรกที่ใช้รถถังในสงคราม โดยนำมาร์ควันเข้าสู่สนามรบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เพื่อตอบโต้แนวสนามเพลาะ แม้ในระยะแรกจะมีข้อกำหนดเรื่องความเร็วและความทนทาน แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคสงครามยานยนต์ อาวุธเคมี สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นครั้งแรกที่มีการใช้อาวุธเคมีอย่างแพร่หลาย ก๊าซพิษ เช่นก๊าซคลอรีนและก๊าซมัสตาร์ด ถูกนำมาใช้เพื่อทำลายขีดความสามารถของศัตรู เยอรมนีเป็นฝ่ายแรกที่ใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ทำให้มีการพัฒนาหน้ากากกันก๊าซขึ้นมา เรือดำน้ำ เยอรมนีใช้เรือดำน้ำยูโบ๊ทเพื่อทำลายเรือขนส่งของฝ่ายสัมพันธมิตร ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและการส่งกำลังบำรุง เหตุการณ์เรือ อาร์ เอ็ม เอส ลูซิทาเนีย ถูกยิงจมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้สหรัฐเข้าร่วมสงครามนี้ การพัฒนาอาวุธเหล่านี้ทำให้แนวทางการรบเปลี่ยนไป จากสงครามยุคก่อนที่ใช้กองทหารเดินเท้าและม้า สู่สงครามเครื่องจักรกลที่ใช้ปืนกลยิงระยะไกล และอาวุธอัตโนมัติที่ร้ายแรงยิ่งขึ้น แม้ว่าจะมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า แต่สงครามกลับยืดเยื้อ เพราะแต่ละฝ่ายต่างเร่งพัฒนาอาวุธใหม่เพื่อที่จะต่อสู้กัน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามสมัยใหม่ ซึ่งเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญในการกำหนดผลของสงคราม และกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่นำไปสู่การพัฒนาอาวุธ และยุทธวิธีที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สอง และสงครามในยุคต่อๆมา สาม การเข้าร่วมของสหรัฐอเมริกาเปลี่ยนเกมสงคราม สงครามโลกครั้งที่หนึ่งดำเนินมาถึงปีที่สาม โดยที่ทั้งสองฝ่ายยังคงติดอยู่ในภาวะสงครามยืดเยื้อ แต่เมื่อสหรัฐอเมริกาประกาศเข้าร่วมสงครามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การเข้ามาของกองกำลังอเมริกันช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับฝ่ายสัมพันธมิตร และกลายเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้สงครามยุติในปีถัดมา โดยเหตุผลสำคัญที่สหรัฐตัดสินใจเข้าร่วมสงคราม ได้แก่การโจมตีเรือโดยยูโบ๊ทของเยอรมนี ในช่วงแรกของสงคราม เยอรมนีใช้เรือดำน้ำยูโบ๊ทโจมตีเรือสินค้าของฝ่ายสัมพันธมิตร เหตุการณ์ที่สร้างความไม่พอใจให้สหรัฐอย่างมากก็คือ การจมเรือโดยสาร อาร์ เอ็ม เอส Lusitania ของอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ซึ่งทำให้พลเมืองอเมริกันกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนั้นเสียชีวิต แม้เยอรมนีจะลดการโจมตีลงช่วงหนึ่ง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด พวกเขากลับมาประกาศสงครามเรือดำน้ำแบบไร้ข้อจำกัดอีกครั้ง ส่งผลให้เรือพาณิชย์และเรือโดยสารของสหรัฐถูกโจมตี นี่เป็นการยั่วยุที่สหรัฐไม่อาจจะเพิกเฉยได้ สอง โทรเลขซิมเมอร์มัน ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด อังกฤษถอดรหัสโทรเลขลับจากเยอรมนี ซึ่งเผยให้เห็นว่าเยอรมนีกำลังพยายามชักชวนเม็กซิโกให้เข้าร่วมสงคราม โดยเสนอให้เม็กซิโกได้รับคืนดินแดนที่เคยเสียไปให้กับสหรัฐ คือเท็กซัส อาริโซนา และนิวเม็กซิโก หากยอมเปิดสงครามกับอเมริกา เมื่อโทรเลขนี้ถูกเปิดเผยในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ชาวอเมริกันโกรธแค้นอย่างมาก เพราะนี่เป็นหลักฐานว่าเยอรมนีจงใจสร้างสงครามกับสหรัฐบนแผ่นดินอเมริกาเอง เหตุการณ์นี้กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันตัดสินใจประกาศสงครามกับเยอรมนีในวันที่ หก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ก่อนที่สหรัฐจะเข้าร่วมสงคราม ฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก กองกำลังของพวกเขาอ่อนล้า และเยอรมนียังคงได้เปรียบในหลายแนวรบ แต่การเข้ามาของสหรัฐก็เปลี่ยนทุกอย่าง ทหารใหม่ อาวุธที่ทันสมัย และทรัพยากรที่ไม่มีวันหมด ช่วยให้ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถโจมตีกลับ และเอาชนะเยอรมนีได้ในที่สุด หากสหรัฐไม่เข้าร่วมสงคราม เป็นไปได้ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอาจยืดเยื้อออกไปอีกหลายปี หรืออาจจบลงด้วยชัยชนะของเยอรมนี อย่างไรก็ตาม การเข้ามาของสหรัฐไม่เพียงแต่ช่วยให้สงครามจบลงเท่านั้น แต่ยังสร้างอิทธิพลให้สหรัฐกลายเป็นมหาอำนาจระดับโลก ซึ่งส่งผลต่อโครงสร้างทางการเมืองและเศรษฐกิจของโลกไปอีกหลายทศวรรษข้างหน้า สี่ การสิ้นสุดของจักรวรรดิสำคัญหลายแห่ง สงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่เพียงทำลายล้างชีวิตมนุษย์และเปลี่ยนแปลงแนวทางการรบ แต่ยังส่งผลให้จักรวรรดิที่เคยยิ่งใหญ่นั้นล่มสลาย ระบบกษัตริย์และการปกครองแบบจักรวรรดิที่ครอบงำยุโรปพังทลาย เกิดลัทธิชาตินิยมและการเมืองรูปแบบใหม่ที่เปลี่ยนแปลงโลกตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบ จักรวรรดิออสเตรียฮังการี ก่อนสงคราม จักรวรรดิออสเตรียฮังการีปกครองพื้นที่กว้างใหญ่ในยุโรปกลาง มีประชากรหลากหลายเชื้อชาติ เช่นออสเตรีย ฮังการี เช็ก และเซิร์บ ความขัดแย้งภายในทำให้เกิดความแตกแยก เมื่อสงครามจบลง จักรวรรดิไม่สามารถรักษาความเป็นเอกภาพได้อีกต่อไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ออสเตรียและฮังการีแยกตัวเป็นรัฐอิสระ และดินแดนบางส่วนก็ถูกแบ่งให้ประเทศอื่น เช่น เชโกสโลวาเกีย และยูโกสลาเวีย จักรวรรดิออตโตมัน จักรวรรดิออตโตมันอ่อนแอลงจากสงคราม มหาอำนาจตะวันตกใช้ข้อตกลงไซปีโก แบ่งดินแดนออกเป็นเขตปกครอง เช่น อิรัก ซีเรีย และปาเลสไตน์ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของอังกฤษและฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง มุสตาฟา เคมาล อาตาเติร์ก ก่อตั้งประเทศตุรกี และเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นรัฐสมัยใหม่ อาณาจักรออตโตมันจึงหายไปจากแผนที่โลก จักรวรรดิรัสเซีย รัสเซียเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจและความไม่พอใจของประชาชนที่นำไปสู่การปฏิวัติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด จักรพรรดินิโคลัสที่สองถูกโค่นล้ม พรรคคอมมิวนิสต์ภายใต้การนำของวลาดิเมียร์เลนิน ยึดอำนาจและก่อตั้งสหภาพโซเวียตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง รัสเซียเปลี่ยนจากระบอบกษัตริย์ไปเป็นรัฐคอมมิวนิสต์ที่มีบทบาทสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบ จักรวรรดิเยอรมัน หลังสงคราม ไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์ เยอรมนีกลายเป็นสาธารณรัฐไวมา แต่เผชิญวิกฤตเศรษฐกิจและแรงกดดันจากสนธิสัญญาแวร์ซาย ซึ่งกำหนดให้เยอรมนีจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่และความไม่พอใจของประชาชน ปูทางให้พรรคนาซีของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ขึ้นสู่อำนาจในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง ผลกระทบจากการล่มสลายของจักรวรรดิ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองของโลก อาณาจักรที่เคยปกครองดินแดนกว้างใหญ่ถูกแทนที่ด้วยรัฐใหม่ หลายประเทศเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปสู่สาธารณรัฐ การล่มสลายของจักรวรรดิเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งใหม่ที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง แม้ว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจะจบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด แต่ผลกระทบของมันยังคงหล่อหลอมโลกของเราจนถึงปัจจุบัน ห้า สนธิสัญญาแวร์ซายและผลกระทบต่อโลก สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ด้วยความพ่ายแพ้ของฝ่ายมหาอำนาจกลาง สนธิสัญญาแวร์ซายซึ่งลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ณ พระราชวังแวร์ซายในฝรั่งเศส เป็นข้อตกลงที่กำหนดเงื่อนไขการยุติสงคราม โดยเฉพาะกับเยอรมนี ซึ่งต้องรับผิดชอบต่อสงคราม และเผชิญกับข้อจำกัดทางทหาร เศรษฐกิจ และดินแดนอย่างหนักหน่วง ข้อกำหนดสำคัญของสนธิสัญญามีดังต่อไปนี้ เยอรมันต้องรับผิดชอบต่อสงคราม โดยเยอรมันถูกบังคับให้ยอมรับว่าเป็นผู้ก่อสงคราม และต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายทั้งหมด ส่งผลให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนอย่างรุนแรง ค่าปฏิกรรมสงครามมหาศาล เยอรมนีต้องจ่ายค่าชดเชยจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสองพัน ล้านมาร์คทองคำ ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรงในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ การลดกำลังทหาร กองทัพเยอรมันถูกจำกัดให้มีเพียง หนึ่งแสน นาย ห้ามมีรถถัง เครื่องบินรบ และเรือดำน้ำ ทำให้ประเทศอ่อนแอด้านการป้องกัน การสูญเสียดินแดนและอาณานิคม เยอรมนีต้องยกดินแดนบางส่วนให้ฝรั่งเศส โปแลนด์ และเดนมาร์ก รวมถึงอาณานิคมทั้งหมด ทำให้สูญเสียทรัพยากรและอำนาจทางเศรษฐกิจ เขตไร้อาวุธในไรน์แลนด์ ไรน์แลนด์ต้องเป็นเขตปลอดทหารเพื่อลดภัยคุกคามต่อฝรั่งเศส แม้สนธิสัญญานี้จะถูกมองว่าเป็นข้อตกลงเพื่อสันติภาพ แต่กลับเป็นปัจจัยที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่สอง สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเยอรมัน เงื่อนไขที่รุนแรงทำให้เยอรมนีรู้สึกอับอายและต้องการล้างแค้น อีกทั้งยังทำให้เศรษฐกิจเยอรมนีล่มสลาย ค่าปฏิกรรมสงครามส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อรุนแรง โดยเฉพาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ที่ค่าเงินมาร์กด้อยค่า จนต้องใช้เงินมหาศาลเพื่อซื้อของจำเป็น และนำไปสู่การขึ้นสู่อำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ความไม่พอใจและวิกฤตเศรษฐกิจทำให้พรรคนาซีได้รับความนิยม ฮิตเลอร์ใช้สนธิสัญญาแวร์ซายเป็นเครื่องมือปลุกระดมให้ต่อต้านฝ่ายสัมพันธมิตร นอกจากนี้ยังทำให้ยุโรปไร้เสถียรภาพ การเปลี่ยนแปลงพรมแดนและการล่มสลายของจักรวรรดิยุโรปก่อให้เกิดความไม่มั่นคงทางการเมือง และปูทางสู่สงครามโลกครั้งที่สอง สนธิสัญญาแวร์ซายเป็นตัวอย่างของการลงโทษที่รุนแรงเกินไป ซึ่งไม่ได้ช่วยสร้างสันติภาพในระยะยาว แต่กลับนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่กว่าเดิม บทเรียนนี้ถูกนำมาใช้ในกระบวนการเจรจาสันติภาพในยุคปัจจุบัน เพื่อหลีกเลี่ยงการกดดันฝ่ายพ่ายแพ้จนเกิดผลกระทบเชิงลบในอนาคต สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นมากกว่าสงครามธรรมดา เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล จากการล่มสลายของจักรวรรดิ เทคโนโลยีสงครามที่พัฒนาไปอีกขั้น ไปจนถึงสนธิสัญญาที่ปูทางไปสู่สงครามครั้งใหม่ บทเรียนจากสงครามนี้ยังคงเป็นที่ศึกษาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นเดียวกันอีกครั้งในอนาคต